อยู่ทีพ่พระทาตุเฮยสวดซึ่งก็เป็นอืานที่ที่เหมาะมากเจะเป็นปา่าเขาลำนาภัยพระาธาตเฮยสวด บรรยากาศวันนี้เป็นช่วงเช้าของวันที่24่่นะ25วันนี้นะก็สถานที่แห่งนี้ทึ่ได้มาพาภาพมาเข้าค่ายเมื่อ,อปีก่อนปีกายก็ทำให้เป็นที่สงบสงัดห่างไกลจากหมูบ่บ้านถึงแ8กิโลตั้งอยู่ที่อเำเภอชียงคำนะหมู่บ้าน อภัยเจริญซึ่งเป็นสถานที่ที่เหมาะแก่การเหมาะแก่การดูเก็บวิเวกนะซึ่งปรากฏว่าในในการอยู่ร่วมกันที่ตรงนี้ทําให้ไม่มีสิ่งภายนอกรบกวนปฏิบัติได้ดีมากหนึ่งเดือนเท่านี้พอกลับจากยุโรปก,ก็เลย มาพักที่นี่ก่อนถึงอาทิตย์เพื่อที่ได้มาพักผ่อนเอาแรงเพราะปีนี้งานที่ไปทำทางยุโรปอเมริกาเป็นงานที่หนักมากเพราะว่าเป็นงานที่ต่อเนื่องแล้วก็ไม่มีคนช่วยนะในช่วงนั้นเก,ก่าก็เรีว่าเป็นไข้เป็นไอเป็นหวัดอยู่หลายวัน ซึ่งไข้หวัดนี่ไม่ได้เป็นมาหลายปีแล้วเจ็ดปีครั้งหนึ่งเพราะว่าทำงานมาตลอดโดยที่ไม่ได้ไม่ได้พักผ่อนเลยนะจึงอยากจะให้ท่านทั้งหลายได้มีโอกาสได้ฟักฟื้นทำงานหนักตลอดโดยที่ไม่มีเวลาพักผ่อนการพักผ่อนเป็นส่วนหนึ่งเป็นยาที่สำคัญเราจะกินอาหารดีจะ สมาธิดีขนาดไหนก็ตามถ้าร่างกายไม่ได้พักผ่อนมันก็เราขาบับรถใช้รถแต่ละเวลาโดยที่ไม่ได้พักรถเลยเนี่ยก็มีโอกาสที่จะธาตุาขันจะไม่คงที่ดังนั้นเองอพอกลับจากเมืองไทยเที่ยวนี้ก็ลยม,มาพักที่นี่ก่อนหนึ่งอาทิตย์เพื่อที่จะได้ร่างกายได้พักผ่อนได้ทางานต่อไป ซึ่งปีนี้ตารางการทํางานก็เรียกว่าเข้มข้นแล้วก็ถี่มากขึ้นเพราะคนเรามีปัญหามากขึ้นจากอันที่การเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจการเมืองสังคมทําให้เราปรับตัวไม่ทันเพราะเราประเทศไทยเราเคยชินกับระบบเก่าๆมาโดยตลอดนะการปกครองการเมืองเราอยู่สบายแต่พอมาถึงยุคนี้แล้วมัน มีการเปลี่ยนแปลงนะความเปลี่ยนแปลงด้านธรรมชาติด้านการเมืองด้านเศรษฐกิจทําให้เราติดอยู่ภาพกเก่าปรับตัวไม่ทันนั้นสิ่งหนึ่งที่ผู้ได้ศาสนาจะช่วยได้คือการปรับกายปรับใจเมื่อเราปรับตัวเข้าโลกไม่ทันเพราะติดอยู่กับอุปทานเก่าๆก็ทําให้เราล้าหลังเขาได้แต่สิ่งหนึ่งที่เราสามารถจะทําได้ตลอดเวลาคือปรับใจ จะให้นิ่งให้เป็นสมาธิอยู่กับตนเองนัปัจจุบันพัะทุกวันนี้เราไม่ใส่ใจต่อสภาวะาจิตละโมดวิ่งตามวิ่งตามโลกวิ่งตามเศรษฐกิจ,จวิ่งการแข่งขัน,นเพื่อจะดีจะได้จะมีจะเด่นจะดังก็ปรากฏว่าเราลืมเรื่องจิตของเราเหมือนเราโม่แต่ขับรถวิ่งตามเขาแต่ลืม ลืมว่าสภาพรถเราเป็นอย่างไรนะสภาพรถเราพร้อมหรือไม่เราขับวิ่งไม่เคยหยุดเลยรถเราก็พังเพราะฉะนั้นปัญหาที่ตามมาคือปัหาเรื่องได้สุขภาพนะก็จึงอยากจะให้ท่านทั้งหลายได้ดูแลสุขภาพสุขภาพเป็นต้นทุนอันแรกที่เราได้มาจากพ่อแม่ได้มาจากบรรพบุรุษของเราเราเกิดมาไม่มีอะไรเลยนะต้นทุนของเราคือการมีสุขภาพที่ดี แม้ว่าเราจะเรียกว่ามีเงินมีทองมีเ้าวของสมบัติขนาดถ้าสุขภาพไม่ดีจะไม่มีความหมายเลยนะเพราะฉะนั้นการดูแลสุขภาพให้ดีถึงแม้ว่าเราจะยากจะจนอย่างเฉพาะคนจนชาวไร่ชาวนาที่เขามีความพอใจมีความสันโดษเนี่ยก็มีความสุขมากกว่าคนมีเงินนะแต่คนมีเงินที่ไม่มีความเพียงพอจิตใจเราร้อนจิตใจห่ยหิวตลอดเวลาเนี่ยเรียกว่า เราได้ทํำลายร่างกายและจิตใจเพียงเพื่อให้ได้สมบัติซึ่งเป็นสิ่งภายนอกของแปลเปลี่ยนของเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแต่เรากลับไม่ดูแลสุขภาพที่เราใช้เป็นต้นทุนของทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อสุขภาพดีอย่างเดียวเนี่ยเราสามารถที่จะทําอะไรก็ได้ทําการทํางานทามาหากินเพราะร่างกายจริงๆเขาไม่ต้องการอะไรมากต้องการปรจัจจัย4 แต่ว่าสิ่งที่เราต้องการมากมายนั้นมันไม่ใช่เรื่องของร่างกายเป็นเรื่องของจิตที่เราไม่รู้จักใจของเรารใจของเราตกไปทันความอยากความต้องการตลอดเวลาดังนั้นเองเราเกิดมาเป็นชาวพุทธเนี่ยเราน่าจะต้องได้รู้จักวิธีปรับจิตเป็นเรื่องเป็นราวนะดังนั้นเองพออาตมาข้าพเจ้าได้มาทำเรื่องนี้คือ ทำให้แก่ตัวเองก่อนเนะเมื่อมันได้ผลกับตัวเองแล้วเรามีความสุขความสงบความสบายแล้วก็นึกถึงเพื่อนมนุษย์ของเรานะนึกถึงคนอุปถัมภ์อุปถามคนบำรุงคนดูแลว่าเขายังมีทุกข์อยู่เราฉะาดมีอะไรให้เขาได้รู้จักตัวเองมีความสุขบ้างในฐานะของเป็นเป็นเจ้าของพระพุทธศาสนา ประเทศไทยเรามีประชารกรเป็นชาวพุทธรอ80-90เปอร์เซ็นต์ว่าทำไมถึงทุกข์มากก็เพราะเราเป็นชาวพุทธโดยนามเป็นชาวพุทธโดยบัญชีสมโนครัวเราไม่ได้เป็นชาวพุทธโดยแก่นแท้เพราะฉะนั้นการที่เราได้มารู้จักตัวเองก็จําเป็นจะต้องมีการศึกษาโดยเฉพาะเช่นเรารู้จักวิชาธรรมะหากินเราก็ต้องเรียนหนังสือ ถึง10ปี20ปีจนได้ก่อนเรื่องนำมาทำเนี่ยถ้าเราจะไม่ยอมในการลงทุนในการ